สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังจะติดตามรายการคุยกับอดิสรตรงไปตรงมาประจำวันที่17มีนาคม2563แม่เมื่อวานนี้ผมตั้งตารอ,อการถแถลงรวมการเฉพาะกิจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับนึกว่าจะได้อะไรใหม่ๆ ที่แท้ไม่มีอะไรใหม่เลยครับยิ่งถแถลงยิ่งพูดยิ่งผิดยิ่งไม่มีใครศรัทธาสู้ไม่ถแถลงจะดีกว่าครับสู้ไม่ถแถลงจะดีกว่ายิ่งพูดคนยิ่งไม่เชื่อเพราะเดี๋ยวนี้ตัวนายกรัฐมนตรีเกิดวิกฤตศรัทธาในตัวท่านทำยังไงก็ไม่ขึ้นครับซาตาขึ้นง่อยโพ่นสี่เกเด ซ่าตาลงหุบลงคือจองครับวาสนามันหมดแล้วแหละมันหมดแล้วท่านไม่มีภาวะผู้นำที่จะนำพาประเทศชาติให้หลุดพน้นวิกฤตโควิด -19 ได้แม้ท่านจะยกมือว่าประเทศไทยชนะประเทศไทยชนะท่านก็ยกมือไปคนเดียวประชาชนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับท่าน มีสิ่งเดียวที่ท่านพูดคือว่าให้ประชาชนพึ่งพาตนเองนั่นแหละเป็นสิ่งที่ประชาชนเขาทำกันอยู่แล้วเมื่อขาดภาวะผู้นำทำอะไรมันก็ไม่เหมาะครับพาสิทธิ์พญาอีสานพูดไว้ว่าขุนพ่นกาข้องเมืองจึงเฮืองหุงขุนขี่ยานแปลงบ้านบ่เฮืองขุนพลที่เก่งกล้านะครับต้องแก้ไขปัญหาบ้านเมืองขุนพ่นกา ปกครองบ้านเมืองถึงจะ,จะเจริญรุ่งเรืองครับกล้ากล้ากลัวกลัวไม่มีภาวะผู้นำบ้าบ้าบอๆเป๊ะเป๊ะพูดจาอะไรไม่อยู่ความอารมณ์วุ่ว่บ้าบ้าเขาไม่ใช่ขุนพลกล้าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่รัฐประหารขุนพลกล้าค้องเมืองจังเฮืองหุงขุนขี่ยานกล้ากล้ากลัวกลัวครับกลัวคนนั้นกลัวพักร่วมรัฐบาลกลัวหน้ากาก,ากไม่พอกลัวบอกว่าเดี๋ยวพอด้วยความเชื่อมั่นไม่ต้องกักตุนอาหาร แต่ไปดูในแมคโคหมดเกลี้ยงแล้วครับเขาไม่เชื่อคุณยังไงหน้ากากนามัยหาเพียงพอตอนนี้จับได้ที่แหลมฉบัง5.6ล้านชิ้นจะส่งไปอเมริกามันไม่มีความศรัทธาครับคุณไม่เป็นผู้นำแล้วไม่อยู่ในเป็นผู้นำจะทำอย่างไรมันก็ไม่ขึ้นครับมันก็ไม่ขึ้นไปไม่ได้แล้วพักเพื่อไทยต่างหากครับเมื่อวานนี้เปิดศูนย์โควิด19 เพื่อช่วยเหลือเพื่อหาทางช่วยเหลือประชาชนโดยพักร่วมฝ่ายค้านหรือพักฝ่ายค้านเองเสนอเปิดการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันก็ขอเชิญชวนกันหน่อยนะครับลงคะแนนให้มันได้ครบตามจำนวนเพื่อจะได้พูดจาเรื่องปัญหาโควิด1 9นี่แทนที่จะให้คุณประยุทธ์มาพูดคนเดียวก็พูดกันในรัฐสภาเสียใส่หน้ากากาเข้าไปป้องกันเพื่อต้องการ แก้ปัญหานี้ร่วมกันไม่ใช่ให้ประยุทธ์จันโอชามาแหกปากมาชี้นำมาพูดคนเดียวคนเขาไม่เชื่อเขาโปเสือหนังหนามึงแล้วเขาไม่เชื่อแล้วนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่บนเนี่แหละครับก็อยากให้มีการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันนะครับอีกเรื่องหนึ่งกับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชแต่ตีตกคำร้องที่จะเอาผิด นายยกยิ่งลักษณชินวัตรที่เป็นรัฐบาลเสนอกฎหมายเงินกู้สองล้านล้านบาทเพื่อเอาไปสร้างรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละครับสมัยนั้นแม่การเมืองนะครับตีเตะขาขัดขวางกันทุกอย่างคอรมอมีมติปรึกษาฝ่ายกฤษฎีกา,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 าทุกสิ่งทุกอย่างพลบงเงินกู้นี่รัฐบาลชุดเดิมก่อนก็ทํามาครับพอยิ่งรักเสนอพักฝ่ายค้านในขณะนั้นหรือพวกสลิมพวกนกหวีดในเวลาต่อมาก็คัด้านทุกเรื่องครับ จนในที่สุดเรื่องก็ไปสู่ศาลไปสู่องค์กรอิสระเรียกว่าปปชเมื่อวานปปชตีตกว่าท่านยิ่งรักเชนวัตรไม่มีความผิดเพราะทําตามนโยบายที่หาเสียงไว้ของพรรคเพื่อไทยถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะสร้างรถไฟความเร็วสูงราคาสองล้านล้านบาทเตะตัดขาสาลรัฐธรรมนูญก็ไมนิจใช้ยวยเออเรื่องเรื่องเสียบบัตรแทนกัน,กนจนตีกฎหมายฉบับนี้ตก เสียบัดแทนกันในสมัยยิ่งรักเป็นโมคะแต่สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาโมคะบางส่วนมันเป็นเรื่องการเมืองกันทั้งนั้นครับใครรับผิดชอบแล้วครับตอนนี้ท่านยิ่งลักชินวัตรไม่ผิดแต่ต้องละเหยเร่ร่อนถูกใส่ร้ายป้ายสีในทางการเมืองพักไทยรักไทยก็เช่นเดียวกันไม่ได้จ้างพักเล็กในการลงสมัครสารยุติธรรมสารฎีกาวินิจฉัยว่าไม่มีการจ้างพักเล็กและใครรับผิดชอบพรักไทยรักไทย นี่คือการเมืองที่โสมมมที่สุดเอาชนะขัาคานกันขัดขวางความเจริญของประเทศชาติครับให้กำลังใจท่านยิ่งรักชินวัตรนะครับท่านได้ทำถูกแล้วสองล้านล้านบาทสองล้านล้านบาทในขนาดนั้นเดี๋ยวนี้หล้านล้านก็สร้างไม่ได้ครับคุณประยุทธ์จันโอชาไปสร้างไว้อยู่ที่ลำตะคอง3.5กิโลเมตรรถไฟความเร็วสูงสตาร์ทมันกีไปหมดแล้วครับ3ล้านล้าน 3.5กิโลเมตรขอประธานตวดครับนี่แหละครับการเมืองเล่นกันไม่รู้จักเหตุรู้จักผลเอาแต่ชนะค่าคานคนที่เขามาจากการเลือกตั้งคุณยิ่งลักษคุณสมัครสุนทรเวชคุณทักษิณชินวัตรเขามาจากฝีมือของพี่น้องประชาชนกากบาดไม่ใช่มาจากการยึดอำนาจไม่ใช่เอารัฐธรรมนูญเอาเปรียบคนอื่นเอาสาวร .250 คน มายกมือยกตีนให้คุณเป็นนายกมันไม่เหมาะสมความศรัทธาถึงไม่มีไม่มีจริงๆคุณประยุทธ์ครับไปดูตามโซเชียลสิครับถ้าไม่เชื่อผมเขาไม่เอาคุณแล้วปัญหาโควิดปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองแก้ง่ายครับประเทศนี้เอาประยุทธ์เด็ดหัวออกไปทุกอย่างโล่งแล้วครับทุกอย่างโล่งความศรัทธากลับมากลับมาเหมือนเดิมขอให้ประยุทธ์ไปดีนะครับอย่าอยู่ขัดขวางประเทศชาติเลยครับ อยู่นานไปคุณไม่มีที่ยืนนะครับผมขอเตือนครับ